ทรงเป็นผู้เอนดูเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงข้าแต e ul, windows, you, anyway. ่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้เอนดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่มิใช่หรือพระเจ้าข้าขามณนิถูกแล้วตถาคตเป็นผู้เอนดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าอย่างนั้นทำไมพระองค์จึงทรงแสดงธรรมแก่คนบางพวกโดยเอื้อเฟื้อ และแก่คนบางพวกโดยไม่เอื้อเฟือเล่าพระเจ้าค่าคามณน,นีถ้าอย่างนั้นเราขอย้อนถามท่านในข้อนี้ท่านจงตอบเราตามที่ควรคามณน,นีท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉนในถิ่นแห่งเรานี้ชาวนาผู้ขหบดีคนหนึ่งมีนาอยู่สามแปลงแปลงหนึ่งเป็นนาชั้นเลิศแปลงหนึ่งเป็นนาปานกลาง แปลงหนึ่งเป็นนาเลวมีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็มพื้นที่เลวคามาน,นีท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรชาวนาผู้ขหาหบดีนั้นเมื่อประสงค์จะหวานพืชเขาจะหว่านในนาแปลงไหนก่อนคือว่าแปลงที่เป็นนาเลิศนาปานกลางหรือว่านาเลวมีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็มพื้นที่เลวเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชาวนาขหาหบ,บดีผู้ประสงค์จะหวานพืชคนนั้นย่อมหวานในนาเลิศก่อนแล้วจึงหวานในนาปานกลางสำหรับนาเลวซึ่งดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็มพื้นที่เลวนั้นเขาก็หวานบ้างไม่หวานบ้างเพราะเหตุว่าอย่างมากที่สุดก็หวานไว้ให้โคกินพระเจ้าค่าคำน,นี้ นาเลิศนั้นเปรียบเหมือนพิกขุพิคุณีของเราเราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะแก่พิกขุภิคุณีเหล่านั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าคามันนีเพราะเหตุว่าพิกคุภิคุณีทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีปมีเราเป็นที่ซ่อนเร้นมีเราเป็นที่ต้านทานมีเราเป็นที่พิงอาศัยอยู่คามณนินาปานกลางนั้นเปรียบเหมือนอุบาสกอุบาสิกาของเราเราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะ ร้อมทั้งพยัญชนะแก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าขามณน,นิเพราะเหตุว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นมีเราเป็นประทีปมีเราเป็นที่ซ่อนเร้นมีเราเป็นที่ต้านทานมีเราเป็นที่พิงอาศัยอยู่ขามณนนีนาเลวมีดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็ม พื้นที่เลวนั้นเปรียบเหมือนสมณพราหมณ์ปริพาชกทั้งหลายผู้เป็นเดียรถีเหล่าอื่นเราก็ย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียวนั่นก็ยังเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน